เมื่อเดือนที่แล้วคงไม่มีใครคิดว่าอาร์เซน่อลนั้นจะกลับมาฟอร์มเปรี้ยงปร้างถล่มทลายได้แบบนี้ และยังคงพูดคุยกันถึงปัญหาเกมรุกที่ทีมไม่มีกองหน้าดาวยิงประเภทหวังพึ่งในการทำประตูกันอยู่เลย แต่มาจนถึงปัจจุบันหลังเกมที่ทีมของมิเกล อาร์เตต้าเอาชนะเบอร์ลี่ไปถล่มทลาย ห้าต่อศูนย์ มันทำให้พวกเขามีสถิติยิงไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ลูกจากการลงเล่นไปเพียงแค่ ห้า เกมหลังสุดเท่านั้น จากปัญหาที่ไม่มีกองหน้าในการจะพึ่งพาเรื่องการทำประตูแต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันกลับตรงกันข้าม พวกเขามีผู้เล่นถึง เก้า คนนะครับที่ช่วยกันยิงในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ไม่ได้มีกองหน้าในการจบสกอร์หลังจากแยกทางกับเซกิโอกุนนาเกโรและทีมก็ยังไม่ได้เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์เข้ามาแต่เรือใบสีฟ้าก็ยังประสบความสำเร็จได้แล้วทำไมอาร์เซน่อลจะทำแบบนั้นไม่ได้บ้างล่ะไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับในตอนนี้อาร์เซน่อลกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่ร้อนแรงของลีกและไม่สามารถตัดพวกเขาออกจากการลุ้นแชมป์ได้แม้แต่นิดเดียววิธีการเปลี่ยนแปลงของพวกเขามันเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรแห่งนี้ที่อยู่ดีๆก็กลับมายิงประตูถล่มทลายโดยที่แฟนบอลไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงการหาซื้อกองหน้าในช่วงซัมเมอร์กันแล้วในตอนนี้เรามาลองวิเคราะห์กันดูและหาคำตอบไปพร้อมกันนะครับ ทีเด็ดลูกตั้งเตะในช่วงเวลาที่ทีมนั้นประสบปัญหาเรื่องการดำเนินเกมขึ้นไปยิงการได้ทีเด็ดจากลูกตั้งเตะถือเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นที่ยอดเยี่ยมสุดๆในซีซั่นนี้ไม่มีใครเล่นลูกตั้งเตะได้เก่งไปกว่าเดอะกันเนอร์สอีกแล้วนะครับจากจุดโทษของบูกาโย่ ซาก้าที่ทำในเกมที่พบกับเบอร์ลี่ส่งทีมขึ้นนำสองต่อศูนย์ในตอนนั้นถือเป็นการทำประตูจากลูกนิ่ง ยี่สิบสี่ ครั้งเข้าไปแล้วนะครับพวกเขาเคยทำแบบนี้ได้เมื่อปี สองพันสี่ถึงสองพันห้า นับตั้งแต่มีการเริ่มบันทึกสถิติแต่ซีซั่นนี้ต้องไม่ลืมว่านี่ยังเป็นแค่เดือนกุมภาพันธ์อยู่เลยนิโคลัสโจเวอร์โค้ชที่อยู่เบื้องหลังทีเด็ดเหล่านี้ได้รับเครดิตและถูกยกย่องกับผลงานของเขาเป็นอย่างมากโดยได้ค้นพบวิธีปรับแต่งให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นและมันกลายเป็นอีกหนึ่งอาวุธสุดอันตรายของทีมไปแล้วในปัจจุบันลูกเตะมุมของอาร์เซน่อลมักจะมีราวๆ ห้าถึงหก คนโดยจะมีสองคนเป็นตัวล่ออีกคนหนึ่งอยู่ใกล้กับผู้รักษาประตูโดยมีอีกสองคนเป็นเป้าหมายอยู่พื้นที่เสาไกลเมื่อบอลเข้ามาตัวล่อก็จะไปยืนที่เสาแรกโดยจะมีสองตัวหลังเป็นเป้าโจมตีขณะที่ตัวอยู่ใกล้กับโกคู่แข่งก็คอยเกะกะทำงานเกมรับฝั่งตรงข้ามไปมันคือสูตรสำเร็จที่ใช้กันมาซึ่งมันได้ผลเมื่อคนเปิดแม่นตัวทำประตูนั้นยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นกาบเบรียล มากัลเญสหรือวิลเลียมซาลิบาสองเซนเตอร์ที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีและยังมีผู้ตัวสูงๆอย่างดีแคลน ไรซ์เบนไวท์และคายฮาวเวตคอยสนับสนุนอีกนักเตะเหล่านี้สูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรทำให้แต่ละคนสามารถเป็นตัวเลือกในการโหม่งทำประตูได้อย่างไม่เป็นปัญหานั่นหมายความว่าเป้าหมายที่คนเปิดจะโยนไปให้มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาทำให้คู่แข่งจะเดาไม่ถูกเลยว่าใครจะเป็นคนคนนั้นที่พวกเขาต้องรับมือในบรรดาลูกตั้งเตะทั้งหมดที่อาร์เซน่อลทำได้มาจากลูกเตะมุม สิบเอ็ด ประตูโดยมีซาลิบา กาเบรียล มากาเยส และเอ็ดดี้ เอเกเทียที่ทำไปแล้วคนละสองลูกจากตรงนี้ ซาก้า มาร์ติเนลลี่คืนฟอร์มแน่นอนว่าการที่ทีมนั้นไม่มีกองหน้าที่หวังพึ่งพาได้ในเรื่องการทำประตู กาเบรียล เชซุสมักมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้ทำให้การทำประตูของเขานั้นไม่สม่ำเสมอมากพอแนวรุกสองฝั่งที่เป็นสตาร์ของทีมก็ต้องก้าวขึ้นมาเป็นคนคนนั้นช่วงก่อนหน้าทั้งคู่นั้นฟอร์มเงียบไปนะครับจนถึงขั้นถูกวิจารณ์บ้างเล็กน้อยและมันก็ส่งผลถึงฟอร์มของทีมด้วยในกรณีของซาก้าเขายังคงเป็นคนสำคัญของทีมมาโดยตลอดแม้ว่าในช่วงก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าจริงๆเขาเงียบลงไปเล็กน้อยถ้าเทียบกับมาตรฐานก่อนหน้านี้รวมทุกรายการซาก้ามีส่วนร่วมกับประตูไปทั้งสิ้น ยี่ สิบแปด ประตู โดยเป็นยิง สิบห้า ลูกกับอีก สิบสาม แอสซิสต์เป็นผู้นำของทีมทั้งสองสถิติ แต่เมื่อเทียบกับซีซั่นที่แล้วมันดูเหนื่อยดูยากลำบากไปสักหน่อย แต่ในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ทั้งตัวซาก้าและมาร์ติเนลลี่กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง ทั้งคู่ทำไป เก้า ประตูจาก ห้า เกมหลังสุด และยังสามารถหาโอกาสยิงได้มากขึ้นอีกด้วย ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆเลยนะครับ ซาก้าเพิ่งยิงประตูที่ ห้าสิบ ไปจากการลงสนาม สองร้อยสิบ นัด สถิติอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับ Cristiano Ronaldo ทำไว้สมัยเป็นดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยทีเดียว มาร์ติเนลลี่เองก็มีสถิติที่ดีไม่แพ้กันนะครับเขาได้โอกาสยิงมากขึ้น โดยยิงเข้ากรอบ สิบสอง จาก สิบแปด ลูกในช่วง สิบห้า เกมที่ผ่านมา และค่า เอ็กซ์ จี ของพวกเขาก็สูงขึ้นจากเดิมมาก ก่อนวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ซาก้ามีสถิติอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับ ส่วนมาร์ติเนลลี่อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เท่านั้น แต่ทว่าปัจจุบันสถิติของพวกเขาก็ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดแปดสี่ และ ศูนย์จุดสามห้า ตามลำดับ แฟนบอลเองก็ทราบดีว่า สอง คนนี้มีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน และถ้ายังอยู่ในฟอร์มการเล่นแบบนี้ รักษาความสม่ำเสมอได้ มันก็สร้างความอุ่นใจให้กับเหล่าสาวกปืนใหญ่ ยังไงคู่นี้ก็คือผู้เล่นระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีก ผลงานที่เสกได้ของโอเดการ์ด มาร์ติน โอเดการ์ดได้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับเควิน เด บรอยน์ในฤดูกาลที่แล้ว แต่ในช่วงก่อนหน้าเจ้าตัวก็ถูกวิจารณ์ไม่แพ้กับซาก้าและมาร์ติเนลลี่ หลังฟอร์มดูจะตกลงไปนิดหน่อย ซึ่งคำวิจารณ์ต่างๆก็ไม่ได้โจมตีเขาโดยตรงอย่างเดียวนะครับ บ่อยครั้งที่เจ้าตัวนั้นต้องลงไปในตำแหน่งที่ลึกกว่าเดิม เพื่อเป็นการทดแทนการขาดหายไปของกรานิตชาก้า โดยอาร์เตต้ายอมรับว่าเป็นการช่วยทีมอุดช่องโหว่เอาไว้ แต่เมื่ออะไรๆลงตัวนะครับไรซ์เริ่มปักหลักได้ ฮาแวร์ตทำผลงานได้ดีขึ้น เขาก็เริ่มดันสูงขึ้นตามเดิม และฟอร์มเก่งแบบเดิมก็กลับมา ในเกมที่ถล่มเวสต์แฮม หกต่อศูนย์ เมื่อสัปดาห์ก่อน โอเดการ์ดกลายเป็นผู้เล่นคนแรกนับตั้งแต่สถิติของออปต้าเก็บเอาไว้เมื่อปี สองพันสาม ที่จ่ายบอลไปมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง สร้างสรรค์โอกาสอย่างน้อย ห้า ครั้ง และแอสซิสต์มากกว่า หนึ่ง เกมในพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้เขายังสร้างโอกาสจาก open play ถึง ห้าสิบ ครั้งในซีซั่นนี้นะครับ เป็นคนแรกที่ทำได้ในบรรดาผู้เล่นจาก ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็ทำให้ฟอร์มการเล่นนั้นหยุดชะงักลงไปเล็กน้อย แต่ใน ห้า เกมหลังสุดเขากลับมาอยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยมเต็มเปี่ยมอีกครั้งหนึ่ง เขาทำแอสซิสต์ไป สาม ครั้งเทียบเท่ากับ สิบเจ็ด เกมก่อนหน้า และมีโอกาสเฉลี่ยถึง สี่ ครั้งเพิ่มจาก สองจุดหก ครั้ง และยังจ่ายบอลไปมากถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ครั้งในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่ง ยังมี skill การจ่ายบอลกลางสนามที่ยอดเยี่ยม เขาทำได้มากกว่า เก้า ครั้งต่อเกมในการจ่ายบอลแดนคู่แข่ง ประตูและแอสซิสต์ในเกมกับเบอร์ลี่ทำให้เขานับรวมตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นที่แล้ว จนถึงปัจจุบันก็ทำไปแล้วถึง สามสิบสาม ประตู มีผู้เล่น หก คนเท่านั้นที่สร้าง Impact ได้มากกว่าเขา จัดสรรเวลาว่างได้อย่างลงตัว ช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลายสื่อก็พยายามเชียร์ให้อาร์เซน่อลนั้นจัดการซื้อกองหน้าเข้ามาอุดช่องโหว่เรื่องการทำประตู ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยากนะครับโดยเฉพาะเป้าหมายหลักอย่างไอแวนโทนี่ที่ถูกตั้งค่าหัวเอาไว้สูงเหลือเกิน ซึ่งถ้าทีมซื้อนักเตะใหม่เข้ามาไม่ได้ก็ต้องแก้ปัญหาจากผู้เล่นที่มีอยู่ และอาร์เตต้ากับทีมงานก็ทำกันได้อย่างดี ในช่วงที่ได้พักเบรกเกือบสองสัปดาห์ของทุกๆทีมในช่วงกลางเดือนที่แล้วทัพปืนใหญ่ยกพลกันไปเก็บตัวที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบหก มกราคม พวกเขาเข้าคอร์สฝึกซ้อมที่ตะวันออกกลางทิ้งสถานการณ์ปัจจุบันเอาไว้ที่อังกฤษมุ่งมั่นสมาธิกับการฟื้นฟูร่างกายและฟอร์มการเล่นเดิมๆให้กลับมาแม้ว่าจะมีเวลาได้พักผ่อนน้อยแต่นั่นก็ทำให้ฟอร์มของทีมกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งอย่างที่เราได้เห็นกันนับตั้งแต่ทริปนั้นนะครับพวกเขาทำได้ ห้า สอง สาม หก และ ห้า ประตูตามลำดับ โดยเป็นการเจอกับคู่แข่งอย่างคริสตัลพาเลซ นอตติงแฮมฟอเรสต์ ลิเวอร์พูล เวสต์แฮมยูไนเต็ด และเบอร์ลี่ อย่างไรก็ดีนะครับองค์ประกอบที่เข้ามาช่วยพวกเขาอีกอย่างคือโปรแกรมในช่วงนี้ที่น้อยลงกว่าเดิม พวกเขาไม่ต้องเตะสุดสัปดาห์ต่อเนื่องกลางสัปดาห์อยู่บ่อยๆเหมือนช่วงก่อนหน้าหรือเมื่อปลายปีที่แล้ว นั่นทำให้อาร์เตต้ามีเวลาจัดการกับระบบต่างๆที่ยังไม่ชัดเจนและแก้ไขจุดบกพร่องได้ มีเวลาให้ได้ซ้อมกันในช่วงจันทร์ถึงศุกร์ด้วยทีมที่ลงตัวแล้วอย่างอาร์เซนอลการใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถแก้ไขจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆได้ ปรับแต่งสิ่งต่างๆที่มันไม่ต้องใช้เวลามากนัก เป็นการจัดสรรเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริง กระจายภาระ เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วก็อาจจะต้องตั้งคำถามว่าในทีมของอาร์เตต้ายอดดาวยิงยังคงจำเป็นอยู่หรือไม่ แน่นอนว่าช่วงที่ผ่านมาเขามักจะถูกโจมตีจากสื่อเรื่องนี้ว่าใครคือกองหน้าที่ทำประตูให้กับคุณ แต่อาร์เซนอลไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ พวกเขาไม่ได้อยู่ในแนวทาง moneyball แทนที่จะมีคนเป็นผู้นำการมีหลายๆคนช่วยกันทำประตูนั้นดีกว่าหรือไม่มันได้ผลเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเมื่อโอเดการ์ดและมาร์ติเนลลี่ยิงได้ที่ สิบห้า ประตู ซึ่งเป็นครั้งแรกของทีมที่ทำได้แบบนี้ฤดูกาลนี้และโดยเฉพาะใน ห้า เกมหลังสุดอาร์เซนอลกลับมามีส่วนร่วมอย่างเต็มที่อีกครั้งซึ่งเป็นสถิติที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับทีมอื่นๆเพราะนับตั้งแต่ที่กลับมานะครับอย่างที่บอกว่าพวกเขาทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตูแล้วจากผู้เล่นที่แตกต่างกันถึง เก้า คนลิเวอร์พูลก็มีคนที่ทำประตูที่หลากหลายไม่แพ้กันถึง แปด คนส่วนแมนซิตี้มี เจ็ด คนขณะที่ทีมลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ยิงได้ หก คนเท่ากับแอสตันวิลล่าส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงกันได้แค่ ห้า คนซึ่งผู้เล่น เก้า คนนั้นมาจากตำแหน่งที่หลากหลายไปทั่วสนามนะครับคู่เซนเตอร์กาเบรียลและซาลิบาทำไป สี่ ลูกกองกลางโอเดการ์ดฮาวเวิร์ดและไรซ์ทำไป สาม ประตูขณะผู้เล่นแดนหน้านะครับมาร์ติเนลลี่ซาก้ากาเบรียลเชซุสและเอเดโนทอสซายิงรวมกันไปที่ สิบสี่ ประตูนอกจาก เก้า คนนี้ยังมีอีก ห้า คนที่ทำประตูให้กับทีมได้ในซีซั่นนี้นะครับก็คือฟาบิโอวิเอราทาเคฮิโร่โทมิยาสุอเล็กซานเดอร์ซิเชนโกเบนไวท์และเอ็ดดี้เอ็นเคเทียรวมแล้ว สิบสี่ คนเทียบเท่ากับลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์และเหนือกว่าแอสตันวิลล่าแมนยูไนเต็ด สิบสาม คนรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบสอง คนและสิ่งที่โดดเด่นในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็คือไม่มีใครทำประตูได้มากกว่าหรือใกล้เคียงกับอาร์เซนอลแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีผู้เล่นที่เหมือนเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ในการแบกภาระการทำประตูเอาไว้แต่พวกเขาก็ยังมีสถิติการยิงประตูที่สูงจากการทำงานของผู้เล่นทุกคนการมีกองหน้าตัวเป้าเพื่อทำประตูมันอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับอาร์เซนอลสำหรับแท็กติกของอาร์เตต้าก็เป็นได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดเป้าหมายสุดท้ายของอาร์เซนอลและแฟนบอลก็คือการประสบความสำเร็จในรูปแบบแชมป์ต้องไม่ลืมอยู่ดีว่าต่อให้ฟอร์มดีขนาดไหนนะครับแต่แต้มของพวกเขาในลีกก็ยังคงตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สองคะแนนในตอนนี้พวกเขาต้องทำทุกอย่างให้ลดช่องว่างดังกล่าวและแซงหน้าไปให้ได้เมื่อเตะครบ สามสิบแปด นัดซึ่งถ้ายังมือเปล่าไปจนจบซีซั่นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ตอนนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับพวกเขาเลยแม้แต่นิดเดียวและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์